ดูแลร่างกายให้ดี ปุ้ม เฮ้ย นี่ของใครเนี่ย ใครทิ้งไว้ที่ช้างเทนนิสฮอลล์
ขอเช็คก่อนได้ไหมครับขอขอเช็คก่อนได้ไหมครับ
ของใคร
งงครับ
เรา อย่างนี้ไม่ผิดตัวแล้ว ไม่ผิดตัวนะ
ใครไปแอบเอาที่ห้องมาให้ใครไปแอบเอาที่ห้องมาให้
อ๋อนี่มึงว่ากูแกล้งมึงเหรออ๋อนี่มึงว่ากูแกล้งมึงเหรอ มึงว่ากูแกล้งมึงเหรอ
ใช่ใช่
อ่า
กำลังคิด
ม้วนหน้าก่อนห้ารอบม้วนหน้าก่อนห้ารอบ
ไปกลับได้ไหมครับ
มารอบม้วนหน้าอย่างเดียวก่อนห้ารอบ
ระวังระวังระวังไฟแตกระวังไฟแตกระวังระวังระวังไฟแตกระวังไฟแตก
สาม
สี่ครับ
สี่ห้า
นับด้วยดิ
อ่าเสียงเสียงมาเนี่ย นิวจับปัดเต็งจิ้งจิ้งหรีด
โอ้โห
สิบรอบ
อะไรครับ
This is Sparta! Getter Family Getter Family พี่บอยนับเองนะ
This way, this way. Ten ten round ten round yes
ไปไปไป
One
เฮ้ยยังไม่
เฮ้ย
นิ้ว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 
นับโคตรเร็วอ่ะ
สองสี่ห้าสี่สี่
เฮ้ยเฮ้ย I need ten not five I need ten not five
ไฟไฟไฟครับไฟไฟไฟครับ
ไฟไฟมีแต่ ten ไอ้เหี้ยไม่มีไฟไฟมีแต่ ten
แชมป์จะช่วยไหมพี่แชมป์จะช่วยไหมพี่
เอา goalkeeper family ten round only one side
One side
นี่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 
เฮ้ยยังเลยหัวมันนี่ก่อนดิ
สาม eight
เฮ้ย แล้ว
ยากเลยยากเลย
อ่าปล่อยปล่อยมันปล่อยมันเดินมานาฬิกาเดินมานาฬิกาอย่าเซนะเดินมานาฬิกา เดินเดินมานาฬิกาผมไม่เอาอีก
หูดับแล้ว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 
ไม่ลืมมาที่ไหนวะเนี่ยไม่ลืมมาที่ไหนวะเนี่ย
พี่ต้นแกล้งพี่ต้นแกล้ง
ฮะ
ต้นแกล้งมาในห้องพี่
ผมจะไปรู้ได้ไงว่านาฬิกาพี่อยู่ไหนผมจะไปรู้ได้ไงว่านาฬิกาพี่อยู่ไหน
เก็บมาติน
เติมเติมเติม